ครับสวัสดีครับเนื้อผ้าเบิงเครื่องมืออุปกรณ์เฮ็ดกรงนกแบบบ้านๆแบบบ่มีบล็อกที่ตายตัว เฮ็ด คิดได้กรงใดก็เฮ็ดกรงนั้นละ <laughs> ง่ายๆบ้านๆครับ ก็สิมีเครื่องมือก็สิมี เครื่องใช้ไฟฟ้าก็สิมีสว่านอยู่ตัวเดียวนี่แหละครับ แล้วก็มีเท่าที่เห็นนี่แหละ เลื่อยก็เพิ่งซื้อมาดอก <laughs> นี่คือจับเอาหั่นล่ะ เครื่องมือพังเบิดแล้วเด้อครับมันก็เลย ที่จริงแต่ก่อนก็มีอยู่ ก็มีส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้แหละครับเฮ็ดแบบบ้านๆ ก็สิ ผมหาทุนอยู่ หาทุนมาเฮ็ดอยู่ หวังว่าสิได้คันมีทุนก็สิเฮ็ดดีกว่านี้แหละครับ <coughs> วิธีเตรียม อันนี้ก็สิ หาท่อหาไม้มาสูบเอา ถ้าเจียวแตะไม้เลยมันก็ บ่มี <laughs> เลยมาสูบเอา ไม้ไผ่นี่แหละมาสูบเอา สูบไปสูบมาก็สิได้แบบนี้ มันนั่นกันเสียวไม้เลยมันบ่มีแนวเลื่อยไหมครับเลื่อยไปแล้วมันบ่ตรงไหม เบิ่งแนวผมเลื่อยมันบ่ตรงนี่นี่แหละไม้ตัวนี้สูบ มันก็เลยได้ส่ำนี้แหละ <laughs> ก็เฮ็ดได้อยู่ดอกครับ เครื่องไม้ มันจะให้มันกลมก็ซุบเอาไปจุ่มน้ำ จุ่มน้ำแล้วมาเทียบไว้จั่งซี้ให้มันแห้ง แห้งแล้วค่อยเอาออก เวลาเรามาเฮ็ดมันก็สิเบิ่งง่ายกว่ากัน มันก็สิกลมกว่ากันนะ เจาะรู วงแรกหัวเทิงมันก็สิ 1.5 ตัวเทิงมันตัวแรกสุด โอ้ตัวนี้ตัวแรกสุด ตัวนี้ก็45 รู มันก็จะฝาโจเลเวียแล้วมาเสียบใส่ วิธีแบ่ง หรือผู้ใดสิกะเอาก็ได้กะเอาก็ขีด ตามความต้องการของผู้ใดอยากได้ จักซี่จักซี่ก็ว่าไป45 50ก็ว่าไป มันก็สิมาแบ่งแบบนี้15เซน15รูก่อนแล้วก็สิมา แบ่งไปแบ่งมามันก็สิได้45รูจั่งซี้นะสิพอเข้าใจบ่ สิแบ่งแบบนี้ อันนี้ก็ 1.5 อันที่สองวงต่อมาก็ วัดรูมัน 2.5 เซนโอนอันนี้2เซนเอาไป2เซน เฮาวัดเรายังค่อยมาวง ขีดขีดขีดแล้วยังค่อยมาเฮ็ดเป็นวงกลม ยังค่อยมาต่อ ขีดก่อน ต่อแล้วค่อยไปเจาะ อันนี้พื้นล่างสุด 2.7 เซน อันนี้มันสิอยู่พื้นมันสิอยู่ อันนี้ร่องพื้น ก่อนสิถึงอันสุดท้ายตัวพื้นมันเนี่ย ก็สิวัดอยู่ประมาณ3เซน มันสิออกมาทรงใดบุนี่ <laughs> ตรงนี้ วิธีเจาะก็จับเอาแบบนี้แหละ อันนี้ผมเบาแล้วเนี่ย วิธีเจาะ ตรงหัวมัน จับเอาเลย มักไว้ก่อน อันนี้พอท่านได้มักเนี่ย เจาะเอาบ่มีแท่นครับ ไม่ได้ใส่แท่น ไม่มีดอกสะบานแท่น สะบานกับปั๊บบ่ได้พร้อมไหม กดเร็วคือเร็วแล้วเด้เนี่ยหมุนสาบ่ได้เนี่ย ตัวพื้นมันตรงนี้ ผู้ใดมักกงเอียงก็เจาะเอียงเจาะแบบนี้เลย จับเอาแบบนี้เลยกาว ผู้ใดมักกงตรงก็เจาะตรงคือก็จังซี่ล่ะ มันก็สิได้ แล้วก็ซี่กงก็สิเป็นเหล็กเส้น เหล็กเส้นน้อยสุดผมซื้อมาเส้นละ25 บาท อยากได้ทรงใดก็เบ็ดเอากง วิธีเบ็ดมันก็สิบอกคร่าวๆ เห็นบ่เนี่ย เฮ็ดแบบนี้ มันก็สิได้ ทรงลักษณะซี่กง เดี๋ยวค่อยมาสูบใส่ พวกหัวมันอันนี้ผมทันได้เจาะหูครับผมบอกมาให้เบิ่งก่อนคือ สูบใส่เห็นบ่เนี่ย นี่ก็สูบใส่ มันสิอยู่ประมาณนี้นะกงลักษณะกง เห็นบ่สิอยู่ประมาณนี้ เฮามักตรงเฮาก็เบียดเอา มักทรงใดก็เบียดเอาหาวิธีเบียดเอาแต่ผมสิเอาทรงนี้ครับกงทรงเตี้ยครับ ผมสิเฮ็ดกงทรง จะเฮ็ดกงทรงคือเก่าผมล่ะ จะเห็นบ่เนี่ย บ่เห็นบ่เห็นบ่โฟกัส กล้องกาก ก็สิมีประมาณนี้เนาะเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ผมเฮ็ดนะ อันนี้เขี้ยไม้ก็ ค้อนก็ตัดมาไว้ถ่ายแล้ว บ่ทันได้แห้งอยู่ ให้มันแห้งกันค่อยเบา อันนี้พวกเขี้ยไม้ต่างๆ เขี้ยไม้ ลักษณะเตรียมเขี้ยไม้ เอามาคดไว้ก่อน เอามาคดไว้จัก2 มื้อ หรือว่ามื้อหนึ่งคันแดดแห้งๆว่า 2-3 มื้อค่อยเอามาปอกมันยังสิปอกง่าย คันมันแห้งแล้วมันปอกบ่ได้เด้มันปอกได้อยู่มันปอกยาก คันแห้งนี่คือปอกยากเลย มันสิปอกให้เบิ่ง อันนี้แห้งแล้วเนี่ย มันสิปอกยากเนี่ย ถ่ายมันพอกำๆเนี่ยมันค่อยปอกง่าย คันสดไหลก็ อยากสวยตัวเวลาปอก ก็สิมีประมาณนี้แหละเนาะอุปกรณ์เครื่องมือ กรงใบนี้ก็สิเฮ็ดคล้ายๆกันกับที่กรงที่ผมเคยเฮ็ดมานะครับ เป็นลักษณะเดียวกันการเฮ็ด เดี๋ยวผมเฮ็ดแล้วผมจะมาให้เบิ่งพุ่นละ ทาซี่กรงกัน เหล็กตรงนี้มันนั่นเบิดผมไปสั่งมาเนี่ย เพิ่นว่าอีกมื้อสองมื้อจั่งสิมา จั่งค่อยสิได้เฮ็ด กรง การยึดการเฮ็ดโครงให้มันกลม แล้ว ก็สิมีส่ำนี้แหละครับเฮ็ดแบบบ้านๆบ่มีหยังหลายกว่านี้ดอก กรงนี้ก็สิคือว่าล่ะบ่ได้เฮ็ดเอาวิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเพราะว่ามัน ผมเฮ็ดกรงที่ เคยเฮ็ดลงแล้วนะมันคล้ายๆกัน แค่เพิ่ม อันนี้ซื่อ เพิ่มโครงไม้นี่ เพิ่มสองอัน เพิ่มสองอัน แล้วก็สิ เอาลวดมัดเสริมสิมัดเสริมจั่งใดเดี๋ยวผมเฮ็ดแล้วผมจะมาให้เบิ่งดอกครับ จั่งใดก็ผมเอามาให้เบิ่งซื่อมาให้เบิ่งวิธีการเตรียม คร่าวๆซื่อ จั่งใดก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดกรงนี้ <laughs> อาจคำเว้าคำจาอาจจะบ่รู้เรื่องแหน่ก็ ทนฟังเอาครับ <laughs> ก็พยายามสื่อให้มันดีที่สุดล่ะ เรื่องการใช้ภาษา เว้าไทยเว้าภาษากลางก็เว้าบ่ถ่องเนาะ ใช้ภาษาอีสานนี่แหละนำมาโลด เอ้าถ้าซั้นก็ผมก็สิมีเรื่องรายงานส่ำนี้แหละครับ อีกบ่กี่มื้อดอกเดี๋ยวก็สิ แล้วดอกสิเอามาให้เบิ่ง กรงที่ เอ้าส่ำนี้แหละครับเบิดแนวเว้าแล้ว จักสิว่าหยังเนาะสวัสดีครับ